มะม่วงชาววังครับ หืม พริกเกลือเขานัว สุด เดี๋ยวเรามาลองกินแบบดองเกลือโบราณกันครับ อืม กรอบได้ใจมาก สั่งแบบนี้สองถุง ได้แบบนี้อีกหนึ่งถุงนะครับ ซื้อสองแถมหนึ่ง คุ้ม เขาแถมพริกเกลือให้ห้าซองด้วยนะครับ อยากกินแบบฟองกดในตะกร้าเลยครับ